ต้อนรับเข้าสู่เดือนสิงหาคมด้วยกิจกรรมดีๆกลางกรุงเทพ นิทรรศการด้วยรักแห่งแผ่นดิน With Love for the Nation ที่จะพาท่านร่วมเดินทางไปพร้อมกับความทรงจำที่ประชาชนมีต่อสมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวง เรื่องราวการทรงงานและแนวทางพระราชดำริ เพื่อพัฒนาให้ประเทศไทยก้าวไกลมาจวบจนปัจจุบัน งานนี้ไม่ได้มีแต่นิทรรศการนะคะ แต่ยังมีกิจกรรมอีกมาก ไม่ว่าจะเป็นการออกร้านงานหัตถกรรม และผลิตภัณฑ์ผ้าไทยสวยๆ การสาธิตฝึกสอนอาชีพ การแสดงศิลปะวัฒนธรรม งานช่าง งานฝีมือ มีการแสดงโขนด้วยนะคะ แถมด้วยการเปิดพื้นที่สร้างสรรค์ให้เด็กๆ ได้เรียนรู้และแสดงความสามารถ พิเศษสุดในช่วงเย็นวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ บริเวณคลองโอ่งอ่าง มีโซนอาหารดัง ร้านอร่อย จากทุกเขตในกทมมาให้ท่านเลือกชิม อร่อยฟินในงานเดียว งานนี้จัดตั้งแต่วันที่ 1 ถึง 15 สิงหาคม เวลา 9 นาฬิกาถึง 20 นาฬิกา ณ บริเวณถนนราชดำเนินกลาง ตั้งแต่สะพานผ่านฟ้าลีลาศถึงอนุสาวรีย์ประชาธิปไตย สามารถนำรถยนต์มาจอดได้ที่ลานจอดรถกองสลากเก่า แล้วมานั่งกินลมชมเมือง บนรถบัสเปิดประทุน2ชั้น ที่มีให้บริการรับส่งไปบริเวณงาน อย่าพลาดกันนะคะ